โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Garena Free Fire ครั้งผมบอกเลยว่าวันนี้ผมตั้งใจมากเลยเห็นว่ามันมีชุดเข้ามาใหม่ไงแกตรงไหนอะอันน่าจะเฮ้ยไม่มีกิจกรรมอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย Demon Slayer เอาจริงเหรอมันมาแล้วเหรอมาวันไหนมาวันที่เอ่อเดือนหน้าครับผมวันที่หกตุลานะครับผมเฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอนี่สโกะกระทะโอ้โหนู่นนี่นั่นมันมี skin ปืนด้วยนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าอ่ากิจกรรมจะเริ่มในเจ็ดวันมีปักธงด้วยนะ แล้วก็มี ice wall ฟรีด้วยเฮ้ยแจกฟรีเจมก็ใจดีเกินต้าน ดูดินี่อะไรอ่ะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแจกแมวผมได้แมวฟรีทุกคนเป็นแมวอ่าเหมือนจะเป็นอ่ากล่องศพป่ะทุกคนใช่ไหม กล่องศพไหมหรืออะไร เขาบอกมันคืออะไรอ่ะขอให้โชคดีผู้เล่นสามารถรับรางวัล อ๋อ ไม่ใช่กล่องศพนะผมก็คิดไปเองโอเคมาอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ใช่ไหมทันจิโร่ฮะ ก็อันนี้เป็นแบนเนอร์ของอ่าเสื้อทันจิโร่โอเคทุกคนมา นี่ได้ตั๋ว สร้างห้องตั๋วสร้างห้องผมว่าผมน่าจะมีเยอะนะโอเคนี่เป็นชุด ที่มาใหม่นั้นอยู่ในกิจกรรม Lucky Whale ผมจัดไปแล้วเนาะผมก็ลืมลงคลิปนะแต่ผมไปลงใน TikTok แล้วเนาะก็ไปตามดู TikTok ที่ชอบแมวได้ครับผมนะถ้าใครชอบนะก็ฝากติดตามด้วยโอเคป่ะ อันนี้คือ เติมครบสอง สี่เก้ารับ ice wall เท่นะ ice wall เขียวนะผมว่าค่อนข้างสวยนะใครที่ชอบแบบเขียวๆดำๆนี่นะผมบอกเลยว่าเท่มาก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่สายลับนักเลงครับผมนี่ร้านค้าอะไรร้านค้าใหม่ของเข้าใหม่ทุกวันของใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรอ่ะเข้าไปดูดิ อืม ไอ้ท่านี้ผมมีแล้วนี่หว่า เฮ้ยนี่คือท่าที่ผมยังไม่มีนี่หว่าทุกคนใช่ป่ะไอ้ท่านี้เท่นะอะโจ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 ะโจะดูดิเต้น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 โอ้โห เฮ้ยนี่ท่ากวนนะเนี่ยท่ากวนๆเนี่ย เอาดี เฮ้ยท่ามันกวนนะเนี่ย เฮ้ยท่านี้เท่นะดูมันโยกก็ดิกุ๊กกุ๊กกุ๊กเฮ้ยผมเอาท่านี้กันหนึ่งท่า ไปครับผม โอเคอุ้ยมันมีอะไรไหมด้วยแต่เราจะเอาหมดไม่ได้นะเดี๋ยวเพชรเราจะหมดเนี่ยทุกคนโอเคครับนี้ไปดูอย่างอื่นบ้างนี่คืออะไรอ่ะ น้องแมว กระทบไม้พี่เสือกังฟู ผมก็สงสัยอะขอเข้าดูหน่อยแล้วกัน ผมเป็นท่าครับผมเป็นเป็นท่าอ๋อเป็นท่าอ๋อมีท่าอยู่ข้างใน เฮ้ยน่าจัดนะเนี่ยทุกคนดูนี่ เป็นท่าเก่านะทุกคนโอเค นี่คือรางวัลพิเศษเฮ้ยเท่นะเฮ้ยดูกระเป๋าดิลิงถือลูกซองไอเนี่ยซองไอเนี่ยนะไอซองอะไรอ่ะ นี่อะไรนี่ปีกกับหูปีกโคตรอลังการเลยทุกคนคนว่าไหนแรสุด ผมว่านี่น่าจะแรสุดนะมีการดูดิงเงินไหลลงมาด้วยเพราะนี่มันขยับไม่ได้มีแค่ไฟใช่ป่ะ ผมว่านี่เท่นะอุ้ยอันเบลอเลย เฮ้ยคือแบบใส่ไปไหนอะผมว่าตายแล้วคนมันใหญ่ขนาดเนี้ย โอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเลือกรางวัลแล้วกันอ่ะอันนี้แล้วกันโอเค คือใส่ไปไหนก็ตายทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า กิจกรรมเนี่ยผมจะเสียทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคนลองดู ครั้งแรกเริ่มจากเก้าปั๊บ สิบเก้า สามเก้า เจ็ดเก้า ร้อยสี่เก้า ออกมาแล้วครับโหออกก่อนด้วยทุกคนสามร้อยปึ๊บ นะนะทุกคนบอกได้ว่าผมหมดเท่าไหร่นะทุกคนก็คำนวณไว้ใต้คลิปให้ผมด้วยนะผมจะได้รู้ผมก็ผมก็ไม่ได้จำด้วยเมื่อกี้ฮะกดเพลินไปหน่อยฮะ โอเคนี่คืออะไรอ่ะ Free Fire Barber เฮ้ยเท่นะ อ๋อ เป็นทรงผมใช่ไหม มาดูสิอ๋อมันสามารถอะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นผมที่เข้ามาใหม่อย่างนี้ป่ะ เฮ้ยผมว่าอันนี้อันนี้อันนี้น่ารักนะเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้น่ารักนะมีตัวน้องอะไรสักอย่างนอนอยู่ด้วยผมเอาอันนี้กัน ผมว่าน้องค่อนข้างที่จะน่ารักครับเอาอันนี้เลยครับเนี่ยมันมีเหมือนอ่าโคอาล่านอนอยู่ข้างบนหัวฮะ ผมก็ว่าน่ารักดีนะ เออแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ Free Fire Barber เพราะว่ามันจะมีแค่หมวกอันนี้ฮะ Booyah Booyah ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย Free Fire ฟรีฟรีฟาสอะไร winner นะทุกคนดู มาเป็นอันนี้อันเดียวนะ เนี่ย Booyah ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเค คนไปไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเราเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ แล้วเราก็สงสัยไงว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง โอเคเราไปดูกิจกรรมอย่างอื่นบ้างเนี่ย นี่อะไรอ่ะคน เฮ้ยรับฟรีเหรอ เอาดี นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เล่นนานนี่มีโปรลีกนักแข่งก็หล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะเนี่ย แต่คนเนี่ยคนไทยนี่ก็ล้อหล่อ เอาจริงโหแต่คนนี่หล่อมากโอ้โหเฮ้ยนี่เป็นเกี่ยวกับการแข่งขันทั้งหมดนี่หว่าทุกคนคนก็เข้ามาดูได้นะนี่ Free Fire X Demon วันนี้กิจกรรม ทุกคนอันไหนผมยังไม่ได้เข้าผมว่าผมจะจัดนี่ Free Fire Idol เนี่ยผมไม่ได้รู้อะไรเลยฮะเคยไปสมัครอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ ไม่ติดอันดับโอเคมาทุกคนเราไปกิจกรรมนี่กันสายลับนักเลงมาอันเนี้ยผมมาผมว่าผมจะจัดซะหน่อยนะทุกคนอันเนี้ยคือไฮไลท์ที่ผมจะจัดเลยคือผมว่ามันค่อนข้างที่จะสวยไงเห็นไหมชุดมันแดงๆคือเอ้ยมันมันเขียวเขียวม่วงดำดำไม่ใช่แดงๆโอเคมา ก็บอกว่าเราต้องเอาของที่เราไม่ใช้ออกก่อนสองอย่างผมก็ต้องเป็นของแบบนี้แหละเกลือ อ่ะคนดูว่าอันนี้หมดเท่าไหร่นะ อ่ะคนช่วยกันจำนะ อ๋อเนี่ยเขาจะมีราคาบอกเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สองเก้า สามเก้าโอเคทุกคนลงรวมด้วยว่าเป็นกี่ diamond โอเคผมได้กระเป๋ามาแล้ว มาของมันต้องมีฮะยุคยุคนี้ของมันต้องมีไงคือ ที่ที่เนี่ยทุกคนเชื่อยังเนี่ย นะทุกคนดูนะถ้าเวลาใครที่เพชรเยอะๆนะครับมันจะ ผมไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่านะแต่ถ้ายิ่งยิ่งเติมเยอะมันก็จะล็อกครับอืมเนี่ยฮะได้แล้วฮะได้แล้วล็อกล็อกล็อกคือเหมาหมดตู้จริงๆแล้วมันแล้วแต่ดวงนะ เอาจริงบางคนเขาก็แบบเออไม่ไม่เสียเยอะแบบผมไงอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะดวงดี ถ้าเป็นไอดีใหม่อาจจะดวงดวงดีหน่อยดวงดวงดีมากขึ้นโอเคมาทุกคนเนี่ยผมจะลองใส่ไอ้เขียวนี่ไปลองลง ลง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 นะ ดูว่าไอ้เขียวเนี่ยมันจะทำให้แบบ คนลายตาหรือเปล่าเออคนอาจจะลายตาก็ได้แบบเออเจอชุดเขียวๆเงี้ยจะใส่หน้ากากก่อน เอาเป็นอ่า เป็นสีอะไรดีเป็นลายตาไฟไหมตาไฟ เออตาไฟเงี้ยเออ ให้แบบคนกลัวหน่อยโอเคปะเฟียนฟรีสไตล์เหมือนเดิมฮะดูซิว่าพี่จะยิงได้กี่หัวอ่ะ ว่าพี่จะกลับมา run วงการนี่ไงต้องมาซ้อมไงซ้อมเล่นใช่ป่ะเราก็ต้องมาฝึกซ้อมตั้งแต่โหมดอาโซนฟรีสไตล์ก่อนเลย เราเปลี่ยนบ้างเมื่อกี้ว่าคลิปที่แล้วเราเล่นอาอะไรนะ อ่า Desert ใช่ป่ะเราคลิปนี้เราเล่นอ่าสองยาวสองยาวสองยาวก็บอกเดียวพอ อ่าสองก็บอกเดี๋ยวคนร้องไง ร้องว่าร้องว่าเอ้ยทำไมตึงจังไม่ใช่หรอกยิงไม่โดนนะมาทุกคนมามาดูกัน เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยเราจะไหวไหมเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่าไม่ใช่เขาไหวนะเราอะไหวหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนดู เฮ้ยโอ้โหมาถึงแล้วดาบฟันไปก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห เอาแตกครับทุกคนแตกใน โอ้โหผมแตกครับทุกคนผมยังไม่ทันทำให้ทำอะไรเลยทุกคน เฮ้ยเขาจะเอาผมมาคนนี้เขาจะเอาผมมาทุกคน เฮ้ยเอาดีดีเขาจะเอาผมจริงดิ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยตายได้ไงอ่ะยิงไม่โดนเลยบ้า ผีหลอกแล้วอยู่ดีมันก็ตาย คนนี้คนนี้แน่นอนอุ้ยไอคนนี้มันเล็งรอผมเลยทุกคน มันก็มันก็ใจร้ายเกินไปใจร้ายเกินไป เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้คนนี้ นี่อ่ะมันใจร้ายเกินไปโดนแจกนายยิงไปซะเนี่ยเป็นไงล่ะ ตุ้งเลยนะตุ้งนะตุ้ง งานซองผมนะโหแรงแรงแดงแรงฤทธิ์มาก โอ้ยแต่ไอวอลนี่ไม่ค่อยสวยนะไอวอลเก่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันใครเนี่ย อยากจะโดนยิงยิงกระหม่อม เฮ้ยได้ยินเสียงคนแถวนี้เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีคนมาเฮ้ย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 ไม่ได้เล่นนานมองคนไม่ค่อยเห็นแล้ว Free Fire เดี๋ยวนี้มองคนยากมาก ผมว่าคนนี้น่าโดนน่าโดนเฮ้ยคนนี้น่าโดนคนนี้น่าโดน โอ้โหโดนเก็บไปแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหเลย อดเลยอดเลยอดเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมยืนธรรมดาเขายิงทำไมเนี่ยโอ้เวรกรรมนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนนะพี่ก็เล่นไม่ได้ตึงเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ว่าอ่าไอไอวอลยังตั้งได้เหมือนเดิมนะไอวอลยังจำวิธีการตั้งได้อยู่นะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ